เนี่ยคะ ForceBook คะกับการร่วมงานคนหล่อขอทำดีปีที่17
ครับผมก็พวกเราทั้งสองคนก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ทางสุดสัปดาห์เนี่ยให้เกียรติของพวกเราได้มาเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ในการที่จะแบบว่าได้รับความรักแล้วก็ส่งต่อความรักให้กับเด็กๆต่างๆนะครับตามชุมชนที่แบบว่าเขาขาดโอกาสแล้วก็
ครับผม ดีใจ ใช่ อืม
เราก็ดีใจมากๆนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่แบบได้ทำดีนะครับผมแล้วก็ได้ส่งต่อความดี
ของเราสองคนไปที่ไหน
ครับผม ใช่ของเราสี่คนเลยดีกว่าใช่เพราะว่าจริงๆเขาวางแผนไว้ให้แล้วครับก็ไปที่นครปฐมครับเป็นบ้านอนุบาลเอ้ยเป็นโรงเรียนอนุบาลใช่เป็นโรงเรียนอนุบาลที่นครปฐมครับก็เป็น
สี่คนใช่ครับ นครปฐม
น้องๆนักน้องๆนะครับที่แบบเหมือนเขาอาจจะได้การศึกษาที่ไม่ได้สมควรที่จะได้เท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ไปช่วยสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์การศึกษา
อืม ครับผมเราก็เข้าไป
นู่น
support ตรงนั้นครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆครับผมแล้วก็เรื่องของการศึกษาด้วยใช่
อืม ใช่ ใช่
เชิญชวนแฟนๆเลย
ได้ครับผมก็อยากจะชวนแฟนๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในด้อมผมหรือว่าด้อมคนอื่นนะครับมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับนอกจากการทำบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามีมากพอแล้วเราก็แบ่งปันได้นะครับผมก็อยากชวนทุกคนมาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ครับผม ครับผมยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับผมก็มาร่วมกันทำบุญด้วยกันได้ครับผม
พูดถึงผลงานของเราสองคนเนาะ
ครับ
ครับผม
Fully Booked ค่ะ
ครับผม Fully Booked นะครับ EP 1ก็ on ไปแล้วก็กระแสดีมากครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การ
ครับ
support แล้วก็ต้อนรับอย่างดีนะครับผมรับรองเลยว่า
อ่า
ไอ EP 1เนี่ยเป็นแค่การปูนะครับผมเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสนุกเนี่ยผมว่ามันจะเริ่มจริงๆตอนที่เราได้ไป
อืม
test ที่นู่นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างชุลมุนเลยแหละแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมมีทุกรสเลยนะครับผมทุกคนจะได้เห็นทั้ง6คนเนี่ยในมุมใหม่ๆแน่นอนนะครับผมใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆใช่ครับ
อืม ใช่
เห็นมุมอะไรบ้างอะเห็นมุมอะไรบ้างบอกก่อน
โอ้โหบอกเลยว่ามันแน่นอนเพราะว่าพวกเราไปกันเนี่ยเราเหมือนแบบโอ้โหเราไปแบบเละเทะมากอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบ
ครับผม
เราไปกันแล้วเราสนิทกันอยู่แล้วครับใช่เราก็ทำแบบ เหมือนไปเล่นเหมือนไปแบบไปสนุกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูครับเพราะว่ามันก็ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองของเราออกมาอะไรเงี้ยครับใช่
ได้ปลดปล่อยอะไรของเราสองคนบ้าง
ปลดปล่อย
skill การทำอาหาร
skill การทำอาหารครับ
ที่มีอยู่ใน
ที่มีอยู่ในเล็กน้อย
ที่มีอยู่ใน DNA ครับแล้วเราปลดล็อกมัน
EP 1อ่ะฟอสดูจะไม่น่าห่วงคนนี้ดูน่าห่วง
เดี๋ยวรอดูเลยผมนี่ไปเรียนกับเชฟตุ๊กตามาแล้วเอ้ย
ถูก
ออกไป on ไปแล้วเนาะ
EP 1 EP 2 EP 2อ่ะ
on ไปแล้ว ก็ไปเรียนกับเชฟมาแล้วแล้วเราก็แบบไปลุยกันหน้างานแล้วก็ที่นู่นก็มีแบบมีได้ฝึกซ้อมกันอยู่
อืม
เดี๋ยวรอดูเลยว่าเป็นยังไง
ก่อนถ่ายทำอย่างเงี้ย skill การทำอาหารเต็ม10เราได้เท่าไหร่มีเท่าไหร่แล้วแบบหลังถ่ายทำมีเท่าไหร่
คือเราอะเชื่อเราเชื่อว่าเรามี10
อืม
เราเชื่ออย่างนั้นแต่พอเราไปต้มไก่แล้วสับไก่เท่านั้นแหละ
เป็นยังไงความเชื่อของเรา
สองพอ
มันเรียนรู้ได้มันเรียนรู้ได้ครับมันเป็นศาสตร์ที่อาศัยความคุ้นชินแล้วก็
เออ อืม
ชั่วโมงบินครับผมใช่ผมว่าพวกเราทำกันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วอันนี้คือเชฟบอกเองใช่ครับใช่
จริงแล้ว แล้วยิ่งเป็นอาหารไทยด้วยอ่ะจริงๆแล้วอาหารไทยไม่ง่ายนะมันมีความพิถีพิถันมันมีแบบ
ครับผม
timing ในการสมมติทำต้มอย่างเงี้ยไออย่าคนนะไม่งั้นคนแบบไก่มันจะคาวนู่นนี่นั่น
อืม
มันมีรายละเอียดเล็กน้อยเยอะครับ
อืม
หลังถ่ายทำเสร็จ skill เราก็คือ up ขึ้นมาเลย
up เลยครับ
ใช่เรา
up เลย
เป็นเท่าไหร่
จาก2เป็น3
เออแต่ตอนนี้ผมผัดกะเพราให้พี่กินได้อะไรเลยแบบอร่อยเลยนะ
เออ
เออ
เออใช่
ชิมฝีมือเขายังมาผัดกะเพรา
อร่อยเลย
อร่อยครับอร่อยครับอร่อยอร่อยเลยก็เหมือนตามที่แบบสูตรที่เขาคิดให้เป๊ะๆเลยใช่ครับผมใช่
เออ เออ
อ่ะฝากแฟนๆติดตามรายการนี้ก่อนละกัน
ครับผมฝากแฟนๆทุกคนนะครับติดตาม
อ่า
Fully Booked ด้วยนะครับผมยังไงก็มาดูรายการนี้กันเยอะๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ GMMTV Official นะครับผมแล้วก็พวกเราปีนี้นะครับทั้งสองคนมี LL 2024 นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ Part 2นะครับรอติดตามนะครับผมรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนครับ
ครับ ครับผม ครับผมส่วนของผมนะครับขอเพิ่มเติมนิดหน่อยครับก็มีแค่ที่แกงครับผมก็ฝากน้องๆสองคนด้วยนะครับน้องซีกับน้องคลีนนะครับผมแล้วก็ฝากนักแสดงทุกคนในซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงกันด้วยนะครับ
อ่ะนิดนึงขอ
อ่ะเดี๋ยวขอนิดนึงอ่ะงานวันเกิดที่ผ่านมาของฟ
วันเกิด
อ่
อส
ครับผม
า
ประกาศชื่อด้อมอย่างเป็นทางการแล้วด้อมเรา
ใช่ครับด้อมผมชื่อ Floralis นะครับผมคนในด้อมคือ เจ้าพองหอนอะไรจองของพองขน ฟิลมองฟิลเตอร์เป็นแมวน่ารักน่ารัก แบบชอบกลางขนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อันนี้เราเลือกนานไหมคะ
คิดนาน
โอ้นานไหมอะครับจริงก็หลายปีเหมือนกันนะครับผมกว่าจะมีชื่อด้อมเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็มันมีหลายชื่อเข้ามาพอดีว่าผมมาชอบชื่อนี้เพราะรู้สึกว่ามันสื่อถึงแบบผมกับแฟนคลับได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยชอบชื่อนี้ใช่
แล้วเป็นยังไงครับ
ทุกคนแบบ ครับผม
ฟังชื่อด้อมค่ะเราเป็นยังไงบ้าง
โหเท่มากเท่มากแบบอินเตอร์มากเลยใช่แต่เราก็
ตกลงชื่อด้อมเราชื่อ
เรา
ฮะ
อะไรนะ
เป็น member คนที่หนึ่งนะ
เออ
เออวันนั้นน่ะบุ๊ก
คะ
blank นิดหน่อยบุ๊กขอมาแถลงการหน่อยนะครับจริงๆแล้วชื่อบุ๊กอะวันนั้นน่ะถูกแล้วเออจริงๆวันนั้นน่ะก็คือบุ๊กก็บอกว่า
อ่า อ่า
เออบุ๊กลืมใช่ไหมว่าชื่อด้อมบุ๊กอ่ะเป็นมะเขือเทศจริงๆไม่ใช่ชื่อด้อมบุ๊กคือ
ครับผม ชาวบรรนา
ชาวบรรณาใช่มันอาจจะงงนิดหน่อยนะเพราะว่า
ชาวข้างในชื่อชาวมะเขือเทศ
มัน ไม่ใช่ข้างในชื่อเจ้าพวกมะเขือเทศอ่าใช่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ก็คือชัดเจนแล้ว
ใช่เพราะหลายคนก็ยังจำสลับส่วนบุ๊กก็ยังจำสลับอยู่เหมือนกันเออ
โอเค
ใช่ใช่ครับใช่
ประมาณนี้โอเค
ประมาณนี้เนาะอ่ะงั้นก็ฝากทั้งชาวบรรณาแล้วก็ชาวโค
เรียบร้อยแล้วครับ
ฟอร์ลิส
ฟอริส
ครับ
อ๋อด้อมฟลอริสครับ
เออ
จองของของผล
เออจองของพองขน
เออตามทั้งคู่เลย
เออ
ครับผม
ครับผม
โอเคค่ะ